ฝนตกไปหน่อยหนึงนะครับใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับถามว่ามีผลต่อมันสำปะหลังบ่นะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับในคลิปนี้นำกันเลยก่อนอื่นนะครับฝากพี่น้องกดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น เด้อพี่น้องเด้อใกล้เรียบร้อยนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับผู้ใดที่ว่ายังไม่ได้กดติดตามนะครับเอาเขามากดติดตามให้ก่อนนะครับเอาสวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับเออผมพอกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมคือเก่านะครับ เมื่อเช้าเออประมาณตีสี่นี่ล่ะตีสี่ตีห้าพี่น้อง กำลังสิแจ้งฝนตกนะครับ ฝนตกใส่ ฝนตกอยู่สวนเออพอดีอ่าได้ใส่ปุ๋ยไปก่อนหน้านี้นะครับ มีพี่น้องอาจสิสงสัยอยู่ว่าเออเคยใส่ปุ๋ยไปแล้วฝนตกพอดินไหลเออฝนตกพอดินซุ่มจักหน่อยนะครับแต่ว่าบ่ลงเลิกถามว่ามีผลต่อปุ๋ยปุ๋ยมันสิละลายมันสิอ่ามันสำปะหลังสิได้กินปุ๋ยบ่ นะครับ เอาคำตอบนะ คำตอบนั่นก็คือ มีผลส่วนหนึ่งครับ เอ่อเมื่อดินซุ่มนะครับอ่า ถ้าเกิดว่าดินมันมีความเย็นนะครับมันจะเฮ็ดให้ธาตุอาหารในดินนะครับที่ว่าโดนความชุ่มชื้นบางส่วนนั้น ละลายนะครับ มีนิดหน่อยก็ละลายครับ แต่ว่ามันสิซึมไปสู่รากพืชบ่อันนี้บ่ไปครับ นอกจากว่าพื้นที่รากหม้องหั้นนะครับมีความชุ่มชื้นนะครับอ่ามันสำปะหลังถึงจะนำไปใช้ได้ นะครับ ให้คิดง่ายๆว่าเฮาเฮาปลูกผักพี่น้องเฮาใส่ปุ๋ย ผักนี่มันไปทั่วเลยเพราะเฮารดน้ำ ผักนี่สิได้กินปุ๋ยไว เพราะเฮารดน้ำแล้วมันเปียกมันชุ่มแต่ว่ามันสำปะหลังนะครับเปียกแค่บางส่วนบ่สามารถนำไปใช้ได้แต่ว่าเป็นหยังมันคือเขียวมันคืองามหลังจากฝนตกก็เพราะว่าเขาได้รับธาตุไนโตรเจน จากอากาศจากน้ำฝน เขาก็เลยเขียวก็เลยงามครับ อย่าไปฝ่าดีใจว่าเอออ่าฝนตกหน่อยเดียวอ่าใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยนะครับเราพืชจะได้รับธาตุอาหารจากปุ๋ยบ่แม่นเด้ เออเขาได้รับจากอากาศครับ เขาได้รับจากฝนเออมือใดครึมๆมือใดอ่า อากาศเป็นแนวนี้นะครับฟ้าบ่โปร่งแนวนี้นะครับถ้าฝนตกลงมาเขาก็จะได้รับธาตุไนโตรเจน นะครับเคยเห็นบ่อ่าปลูกมันสำปะหลังเป็นหยังคือได้แค่ต้น ได้ใบแต่บ่ได้หัวมันสิเป็นบางเทื่อมันสิเป็นบางช่วงครับ อย่างเช่น ช่วงที่ฝนตกหนักตกเรื่อยๆตกหลายๆมื้อติดต่อกันแบบนี้มันสำปะหลังขึ้นยอด งามสูง เพราะว่าเขาได้รับไนโตรเจนหลายครับ วิธีแก้ก็มีครับ ก็คือการใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมหรือว่า ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ นะครับบ่ว่าสิเป็นการฉีดพ่นหรือว่าการใส่ทางดินนะครับ สามารถใส่ได้เป็นการกดยอดบ่ให้เขาเจริญเติบโตทางใบหลายเกินไปครับ นะเอาสรุปจังหน่อยนะครับเดี๋ยวสิว่ามันยาวโพด การที่ใส่ปุ๋ยไปก่อนหน้านี้แล้วฝนตกมาพอดินไล่หรือว่าพอซุ่มๆถามว่ามันสิได้ผลบ่ไม่ได้ผลครับเออบ่ได้ผลเด้อนะครับอันที่เขางามเขางามเพราะ ฝนน้ำฝนน้ำค้างน้ำหมอกตกลงมานะครับเขามีธาตุไนโตรเจนมานำ นะเขามีธาตุไนโตรเจนมาด้วยนะครับเออเห็นให้เขางามเห็นให้เขาเขียว นะครับบ่แม่นจากปุ๋ยในดินที่พี่น้องใส่เด้นะครับ เออปุ๋ยในดินเขาก็จะอยู่ในหันละนะครับแต่ว่าบางตัวเขาอาจจะหายไปอย่างเช่นปุ๋ยไนโตรเจน นะครับทาดินร้อนๆ เกินสามสิบองศาเขาบอกว่ามันจะสูญเสียไปนะครับมันจะระเหยขึ้นมาเออ ระเหยขึ้นแล้วหายไปจากปุ๋ยสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์อาจจะเหลือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เออกับอีกอย่างหนึ่งนะครับเคยได้ยินบ่เวลาไปใส่ปุ๋ย เออเป็นอย่างเขาบอกว่าห้ามเปิดปากกระสอบทิ้งไว้ก็เพราะว่าญาติมันระเหยทิ้งครับ ไม่ต้องเปิดปากกระสอบไว้ก็ได้เอามาใส่มือเอามาใส่มือพี่น้อง เออเอามาใส่จากเม็ดสองเม็ดบ่หึงครับเขาจะละลายไป แต่ว่ามือเขาจะรู้สึกเย็นๆบางส่วนตกใส่มือบางส่วนหายไปครับ ตกในที่นี้หมายถึงคือว่ามันเย็นมันละลายถึงมาอยู่มือเขาแค่บางส่วนอีกบางส่วนคือหายไปน้ำอากาศครับ อันนี้คืออ่ามันจะกลายเป็นปุ๋ยที่เสื่อมสภาพหรือว่าปุ๋ยปลอมนั่นเอง นะครับ เวลาใส่ปุ๋ยก็ปิดปากกระสอบทุกครั้ง นะครับเวลา เวลาเสียไปใส่ก็เปิดปากแล้วก็ไปใส่แล้วก็ปิดกับปากกระสอบ นะ ถามว่าช่วงนี้ไม่มีผลนะครับ เอาอ่าพื้นที่ใดนะครับที่ว่าฝนตกนะครับคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆนะครับในคอมเมนต์ได้เด้อ พื้นที่ใดที่ว่ายังบ่มีฝนช่วงนี้นะครับวันที่สามถึงวันที่เก้านะเออวันที่สามถึงวันที่เก้านี่จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับหลายจังหวัดเลยนะครับ เออหลายจังหวัดเลยเออบ่แม่นจังหวัดอ่าจังหวัดเลยบ่แม่นแน่หลายจังหวัดเออ นะครับเอามีประมาณนี้พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มานะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย บรรยากาศดีได้ไหมนี่ เอารุ่นนะครับสิตกจะสิตกบ่ตก นะ จะสิตกบ่ตกเอออยากให้มันตกแห้งๆอยู่